อร่อยปะ อ้าว อร่อยยึกหน้าเลยแต่ อ้าวตีกล้องเฉยเลย สวัสดีครับ นี่เราจะมาเก็บลูกหม่อนที่สวน สวนส้มนะครับปลูกแซมส้มไว้ เดี๋ยวมาสุกเยอะเลยครับ นี่ เต็มต้นเลย อันนี้ลูกส้มนะ เราจะเก็บไปทำ น้ำหม่อนต้ม เก็บหมดเลยครับ เอาไปต้มน้ำอ่ะ เนื่องจากกินไม่ทันนะฮะ เต็มเลยครับ ดำบ้างแดงบ้าง ถ้าแดงๆมันก็จะ เปรี้ยวหน่อยนะ ก็ดีแล้วครับไปต้มเปรี้ยวอมเปรี้ยวตัดน้ำตาลหน่อยก็ รสชาติอูมามิฮะ เยอะเลย ลอยหล่นเต็มเหมือนกันนะครับ นกเล็กก็มากิน พี่ก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ มีประโยชน์ วันทองก็มีนะ ไม่ใช่วันทองนะ แมลงวันทองครับ โยงไปถึงถึงละครซะงั้น ก็มากับ สีภริยากับลูกนะครับ
ออกไปดิลูก
เก็บคนละต้น เฮ้ย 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 กินหม่อนไหม กินหม่อนไหม พัดกินหม่อนไหม กินหม่อนไหม กินหม่อนไหม กินอะไรเนี่ย อมอะไรเนี่ย
ขี่รถมาเห็นพอเห็นต้นหม่อนปุ๊บ ดีใจเลยวิ่งจื้อเลย
ชี้ ชี้ได้ไง
วิ่งไปได้เด็ดกินใหญ่เลย
เคยกินอยู่อะ
วิ่งแล้วก็หันมายิ้มเลยแล้วดีใจอ่ะ มันตื่นเต้นอ่ะแบบโหเยอะมากอะ
อร่อยไหม อร่อยไหมพัด หม่อนเบอรี่อร่อยปะ อร่อยปะ อ้าว อร่อยยึกหน้าเลยแต่ อ้าวตีกล้องเฉยเลย อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้เนาะ เคี้ยวใหญ่เลยเนาะ อะไรเจ้าเฮ้ย ให้ลุงแดงเอาปะ หืม ทำไมอ่ะ ต้องต้มน้ำก็ต้องเปรี้ยวอยู่แล้วอ่ะ นะครับก็เดี๋ยวรวม ใส่ถุง เฮ้ยรวมจากในถุงใส่ถัง อ้าว โอ้โหนี่ข้างล่างแดงเต็มเลย เฮ้ยอะไรวะน่ะ อย่าเล่นเอาใส่ไว้ ใบเบยมาเต็มเลยครับ เย้ยฮั่น มันเป็นยังไงอาการนะฮะ มันเคี้ยวไง เปื่อนหมดแล้วพอแล้วเอ้ย
ไม้เรียวอยู่ไหน
อืมอืม
ไม้ไม้
อืมซัดห่วง ไม้เลยหัวเลยไม้ไม่เลี้ยวไปไหนวะเล่นน่ะ
ไม้เรียวอยู่ไหน
ของกินแน่เล่นไม่ได้
เน่เน่
เดี๋ยวแม่หวดด้วยไม่เร็วเลยนะ
มาขึ้นรถ
เดี๋ยวครับก็นี่ ลงไปต้มครับ เก็บแดงไปเยอะไปหน่อยอันแรกครับ